Here in a foreign place, won't lose my will to stay. These eyes won't see the same after I've lived today.
อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะในรายการ MCG mini Set Game พบกับผมนายมาร์ค MCG และวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านเข้ามาอยู่กับเกม Sleeping Dog นะฮะ หรือแปลเป็นไทยก็คือว่าเกมหมากำลังหลับนะฮะ อืม โอเค ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆทุยคร่าวๆนะฮะ ออกเสียงภาษาไทยให้ถูกด้วยนะฮะ คร่าวๆนะฮะ ไม่ใช่คร่าวๆ ถ้าคร่าวๆไปหากินเองนะฮะ <laughs> นะฮะ ก็เนื้อเรื่องของมันก็คือว่าเราเป็นสายลับจากของทางตำรวจนะฮะ มาทำภารกิจสืบสวนนะฮะ เข้าจับกลุ่มนะ แต่ทีนี้ว่ามีคนมีผู้ก่อการร้ายฮะทำทำไม่ตรงแผนนะฮะ เราก็เลยต้องมาตามจับตามสืบสวนคดีนะฮะ ซึ่งเราก็ได้มาแฝงตัวอยู่กับแก๊งอันธพาลกลุ่มหนึ่งฮะ หรือที่เขาเรียกว่ามาเฟียนะฮะ สมัยฮ่องในประเทศฮ่องกงเขาเรียกมาฟงมาเฟียอะไรกันมั้งนะ นะฮะ ก็แฝงตัวเข้ามาปุ๊บ เพื่อที่จะสืบสวนเพื่อโยงเรื่องราวไปถึงตัวของผู้ก่อการร้ายนะฮะ แนวเกมก็เป็นเหมือน จี ที เอ อ่ะ เถื่อนๆแม่งมาแล้วต่อยพวบพวบอย่างเดียวเลยนะฮะ ไป วันนี้เราก็จะมาอยู่ในชุดของริโก้นะฮะ จากเกม Just Cause นะฮะ เป็นยังไง ชุด ชุดต้องทำภารกิจปลดล็อกเอานะฮะ โอเค let's go เฮ้ย พี่ รออะไรอ่ะ อ๋อ รอลิฟต์นะน้อง อืม อ๋อ พี่ พี่ข้างในเนี่ย ลิฟต์นี้มีผีนะ กลัวไหมอ๋อ อ๋อ มันไม่สนใจฮะ เฮ้ย นี่มันที่สาธารณะห้ามโทรศัพท์ นี่โทรศัพท์ตก บีบีตก เอ้ย กลัวอะไรวะ อืม หาเรื่องอะ อะไร อืม ลงไปฮะ อืม ผมบอกพี่ใช่ไหมว่าในนั้นมันมีลิฟต์ผี ในผี เอ้ย <laughs> ในลิฟต์มันมีผี พี่ไม่เชื่อผมเหรอฮะ ไม่เชื่อผมไปจูบลิฟต์ อืม ไปจูบลิฟต์ อืม บอกแล้วไม่เชื่อว่าในนี้มันมีผี เฮ้ยยออืม โอเคฮะ แล้วก็ทำภารกิจกันดีกว่า ไปทำภารกิจสีเขียว เอ้ย สีฟ้า สีฟ้าครับ อ้าว สีเขียวก็มีอ่ะ โอเค Return the J J J State นะฮะ กลับไปหา J State โอเคครับ นี่ก็คือแท็กซี่ฮะ เกมนี้ผมชอบมากเลยฮะ แท็กซี่ มันเหมือนแบบ teleport นะฮะ โอเค กลับไปที่สนามฝึกซ้อม ซ้อมมวย ซ้อมมวย โอเค แล้วก็มาถึงแล้ว วู้ฮู้ แท็กซี่ แท็กซี่ที่นี่ถูกมากครับ ไปที่ไหนก็เสียแค่สามร้อยสิบบาท ไม่เหมือนประเทศไทยแม่ง มิเตอร์แม่งขึ้นปู๊ดเลย โอ้แม่งโคตรโกเลย แค่เริ่มเดินแม่งก็สามห้าแล้ว แม่งโหดชิป
I found one of your statues.
โอ้ นี่ฮะคอลเลกชันที่เราสะสมไว้
Oh, important part of the collection.
เป็น
Ever think about going back?
เป็นหยกฮะ หยก รูปปั้น หยก
It's a mistake.
เราจะสะสมไว้ครบ เราจะได้อะไรไม่รู้
Know what it is.
ผมยังไม่ ผมเล่นยังไม่จบเลย
With you wherever you go.
เพิ่งจะได้เล่น
You will confront the past.
โอเค skip ไปครับ
Confront what
เอ่อ อัพอะไรดีอ่ะ เอ่อ เอานี้ดีกว่า อืม spend point โอ้ stun ครับ stun strike นะฮะ นี่ครับ นี่คือเป็นการฝึกฮะ ฝึก ฝึกกระบวนท่าที่เราอัพไว้ฮะ คลิกเมาส์สองครั้งครับ แล้วคลิกเมาส์ค้างหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้งครับ เนี่ยครับ เอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ดิ อือหือ โอ้ย เขาโหดจริงครับ ลุกขึ้นมา ไป อืม อืม เตะหน้า โอ้โห แม่งโหดจริงครับ เฮ้ย อะไร ลงไป โอ้ โอ้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อืม โอ้ เฮ้ย แม่งต่อยกูแล้ว อุ้ย อืม กูเมฟ กูเมฟเสมอ อืม เตะแสกหน้า โอ้ เขาเจ็บแทบตาย <laughs> มีการขอบคุณด้วย <laughs> เนาะ โอเคครับ ฝึก ฝึกวิทยายุทธเสร็จแล้ว แม่งทำเป็นหนังจีนเลย <laughs> อัปเกรดครับ อัพอะไรดีอะ เอ่อ อันนี้ดีกว่า แนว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 มารี weapon stun ติดนะฮะ โอเค แล้วก็ไปทำภารกิจสีฟ้ากันเลยดีกว่า เอ้ย แท็กซี่ แท็กซี่ อ๋อ ก่อนไปครับ อ้าว ลุง เย็ดแม่ ลุงแม่งยิง ไอ้ซาด ถีบแม่ง อะไร อะไร จูบรั้ว อืม จูบรั้ว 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 ไม่ตายอ่ะ ลุงไม่ตาย จูบรั้ว จูบรั้ว เออ นั่นไงแท็กซี่ แท็กซี่รอกูด้วย แท็กซี่รอกูด้วย นะครับ เยาวราชครับ อืม โอเค นี่ครับ ภารกิจสีฟ้า อยู่นี่ครับ โอเค ไปเลย let's go อืมแอว ตอนนี้ครับ เราก็มาถึงแล้ว โอ้โห ละมันเหมือนเป็นซากโกดังไงไม่รู้ <laughs> โอเคภารกิจอยู่ไหนอะ ไหนว่าอ๋อข้างบนครับโอเค วิ่งขึ้นไปครับ let's go let's go โอ้ปีนถึงได้ด้วยโคตรเท่เลยเกมหายเนี่ย โอเคครับแล้วก็เข้ามา รับภารกิจนะฮะจำหุยหน้าโคตรสวยอะ
Wait, I have something for you. Dead triads, six of them in the past few months. All found by the water, all sliced open.
What are the investigators?
What investigators? You think H K P D puts a lot of effort into solving dead gangsters?
So what, they're not people now?
This is why I'm coming to you. We just found three new bodies under the Aberdeen Bridge. Get down there and take a look around. And wait. Uniform officers on scene say at least one of them is from here too.
What? You positive?
Keep your head on straight, officer. And your eyes
โอเคครับหลังจากที่เราได้รับภารกิจมา อะไรวะ
Are you sure? I've never heard of it.
อะไร
I've never even heard the name.
อะไรวะ Serial Killer Lead วัน อะไรวะ ไปทำภารกิจสีฟ้าก่อน โอเค เปิดประตูไปครับ อืม เฮ้ยโยเออสู่ความว่างไกลโพ้นครับโอเค ไปกันต่อครับ เฮ้ยลุง อะไรอะลุงขายอะไรอะ อะไร curry fish ball เหรอ ลูกชิ้นปลาโอ้ ของกากๆลุงผมไม่แดกหรอก แม่ง โอ้นี่ไง นะครับยืมรถหน่อยนะครับ โอเค ผมเป็นคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์มากเลยนะฮะไม่รู้เป็นห่าอะไร <laughs> เห็นมอเตอร์ไซค์นี่ต้องไปลองขับตลอดโอเค ไปนะครับเงี้ยเงี้ยเงี้ย ไปครับ นี่ชนแม่งกวาดฟุตบาท จะทำอะไรจะไปที่ไหนต้องแวะเข้าฟุตบาทตลอดนะฮะ <laughs> กวาดกวาดฟุตบาท เอ้ยทำอะไรอ่ะมันงี้ทำอะไรทำอะไรกวาดถนนนะ งั้นงั้นงั้น มาแล้วครับอืมโหแถวนี้รถติดมากเลยนะฮะการจราจรติดขัดเพราะฝนตกนะฮะ อ่าโอ้โห กวาดฟุตบาท ช่วงช่วงกลางคืนของเกมนี้คนไม่ค่อยคนไม่ค่อยมีเลยฮะต้องเป็นตอนเช้าๆนะโอ้โหแม่งกวาดโคตรมันเลยฮะ อะไร อะไร เคยเจอเปล่าขับรถล้อเดียวอ่ะ <laughs> ขับรถล้อเดียวครับ นี่ครับนี่คือการขับรถล้อเดียวครับ เป็นการเร่งความเร็วให้รถนะฮะ เอียด เอ้ยโอ้ถนนแม่งลื่นอ่ะ ไปครับ ไปทางไหนครับปอขับตรงไป ขับรถล้อเดียว ไปแล้ว นอเป็นไงล่ะขับรถล้อเดียวโคตรเท่เลย <laughs> ขับรถล้อเดียว <laughs> แม่ง อ๋อเขามีสองล้อดีๆไม่ขับอะชอบขับล้อเดียวเออ คนขับแม่งแปลกนะ เอาด่ากูทำไมวะกูว่ากูเป็นคนบังคับเกมเนี่ย <laughs> แม่งกูบ้าไปแล้ว <laughs> ด่าตัวเอง โอเคครับ ขับตามทางไปเรื่อยๆโอ้โห เดี๋ยวลอยแม่งเลี้ยวเลยโอ้โหชนชนรั้ว ชลบุรีระยองจันทร์อ่า เอ้ยอุ้ยเกือบแล้วครับ ไปทางไหนวะอ๋อ ตามถนนมาเลยครับ ถนนคนเดิน อืมนี่ครับลง ลงมาเลยครับโอ้โหขับเฉียวไปเฉียวมานี่หวาดเสียวมากเลยนะโอ้โห เสียอัตราเร่งครับ อืมแว้นแว้นอืมเด็กแว้นครับเด็กแว้น อีกสามร้อยกว่าเมตรครับก็จะถึงแล้วฮะ แหมไปแล้ว โอ้ยรถบินได้เย้ลอยอย่างหล่อ <laughs> นะฮะ เอ่อเลี้ยว เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาที่สี่แยก แอนไปแล้วครับ เหนียวเหนียว อะไรวะเนี่ย เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย ลงรถครับ โอเค ปิ้ง อะไรเก็ต อะไรวะ เฮ้ย น่าสยอง อะไรวะ นี่มันรถตำรวจไม่ใช่เหรอ ให้กูมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยคุยขยะวะ อ๋อไม่ใช่นี่วะ เฮ้ยเยสปลอมตนเป็นตำรวจไอ้สัสโคตรล็อกเลย อ๋อไปไหนอะ โอเคครับแล้วก็ เดินลงไปข้างล่างครับ นี่ครับชุดสอบสวนครับ ตืดึมตืดึม ตืดึม ตืดึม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  ตืดึมตืดึม
Who are you?
มึงเป็นใคร
You here see anything suspicious, officer?
ฉันมาดูนะฮะ
What?
What
No.
อ้าว
Is there a bomb? Uh, you know, could go off at any minute. I'm guessing the blast won't go more than a few hundred meters. Uh, excuse me, I forgot something in my car.
อืม อืม ไปครับแล้วก็เข้ามาข้างในได้แล้วนะฮะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ อย่าอยู่กับที่ต้องเดินไปทางสว่าง โอเค ไปไง อ๋อมันกำลังชันสูตรศพ ศพใครอ่ะ โอ้ ดูสินะ ศพใครวะ เออ แม่ง โอเคครับ เข้าประตูมา เปิดประตูมาครับชิงโอ้โห แม่งศพชัดๆไอ้ห่าลาก ถ่ายรูปครับถ่ายรูป ถ่ายดิ ถ่ายสิวะ อืม ถ่ายรูปแล้วครับ เรียบร้อย กำลังอัปโหลดครับ อัปโหลดลง Facebook ครับ เอาให้ เอาให้ดูกัน จะจะตา นี่ครับ ไอ ไอโฟน ยี่สิบ ครับ ทำอะไรได้หลายอย่างครับ ถ่ายรูปฟังเพลง โทรศัพท์ แฮ็กข้อมูล แม่งเจ๋งชิบหาย อะไรวะ ถ่ายรูปดิ ปล่อยถ่ายรูป เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย อะไรวะ โถ ไม่ดู โอ้ อะไร
Vincent?
หาเหรอ โอ้โห แม่งหาอะไรจากศพวะ อีศพ อ่า เจอแล้วครับ You find Chorus search next body มันให้หาอะไรวะ อีศพ ยี่ ขยะแขยงงะงะ หาครับ
Bitch.
โอ้ หาไม่เจอ ครับ
Someone did surgery.
แสดงว่าอยู่ที่ไอ้เฮียนี่แน่นอน ไอ้เฮียอ้วน นะฮะ อีเฮียอ้วน แม่ง น่าหย่ำเครียด โห กู กูต่อสู้กับมัน กูไม่เคยทำแม่งขนาดนี้ เลยนะ
This is no ordinary serial killer.
อะไรวะ Return the police อ๋อ กลับไปหาตำรวจนะ โอเค วิ่งไปครับ วิ่งจ็อก จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง โอเค วิ่ง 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 วิ่งไป <laughs> เฮ้ย นี่สไลด์หนอนมาหนึ่งทีครับ นักวิ่ง free running ในตำนานครับ นี่ วิ่งขึ้นไปครับ วิ่งขึ้นไป <laughs> นะฮะ วิ่งขึ้นไปครับ ตึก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  ซอย ซอยขาอย่างทีครับ โอเค กลับมาที่ ambulance นะฮะ รถตำรวจ อะไรวะ เสียงอะไรวะ อ๋อ คอเทิง คอเถิดเทิง
Hey.
อืม แม่งโหดว่ะ แม่งทำได้หลายอย่างเลย โอเคครับ เป้าหมายเราอยู่ไม่ไกลครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ เฮ้ย ตกล่อง โอ้โหย ทีนึกว่าล่อง นึกว่าล่องสูง โอ้ แถวนี้มีรถให้กูมั่งไหม จะให้กูเดินอย่างเดียวมันน่ากลัวนะ แถวนี้มีรถบ้างไหมวะ อืม ไม่มีรถให้กูสักคัน อืม สไลด์ไปตามทางก็ได้ โอ้โห โคตรเหี้ย ไม่มีรถให้กูเลย แถวนี้ พวกมึงนี่อะไรกันเนี่ย โอ้ ไปเอารถฝั่งนู้นก็ได้วะ ย่าโอ้จอดรถก่อนครับจอดรถจอดรถ มึงบ่นอะไรวะฮะมึงลงมาดิมึงลงมามึงลงมา อืมกูไปแล้วโอ้โห อืมไปแล้วครับ อ่า burn out burn out อ่า ไปแล้วครับ ทำภารกิจเรื่อยๆครับไปชนรถไปชนด่าเขาอีก อืมอะไรวะน่ะเอ้ยรถอะไรวะ เฮ้ยรถอะไรอะ น่าสนใจกระโดดไปเลยครับโอ้ รถอะไรวะ รถอ้าวโอ้ recover ไม่อยู่ <coughs> ตายเลย ตายเบยตายเบย เฮ้ยอยู่ลุงรถสวยนี่ถีบมั่ง รถสวยจังเบยไปแล้วครับอืม อืมไปแล้วครับ คนอย่างผมนี่ขับรถนี่ที่หนึ่งเลย โอ้ ไม่ไปวะ โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งในการขับรถเลยนะฮะใบขับขี่สิบแปดใบฮะจำไว้ <laughs> นะฮะ ขับไปเลยครับ ขับชน โอ้ตึกอะไรวะน่ะโคตรสูงเลย ไปครับอย่าได้สนใจครับ <coughs> โอ้ยเป็นไรวะเสลดติดคอ เอ้ยโอ้รถคันนี้ไม่เอาดีกว่ากูไม่ยุ่งกับมึงแล้วไปทีไรนี่กู recover ไม่อยู่เลย อืมชนป้ายชนป้าย อืมขับรถไปอย่างมีจุดหมายนะอุ้ยไอสัตว์คนไปยิน ยูเทิร์นครับยูเทิร์น โอ้ยชนครับชน อืม โอ้ยชนแม่งเลยปาดซ้ายปาดขวาเฮ้ยหลบกูหน่อยหลบกูหน่อยไอ้สัตว์หลบกู Hospital ครับมาที่โรงพยาบาลอีกแล้วครับ มาทำไมครับไปดูกันครับ จอดรถต้องจอดให้เป็นระเบียบครับ ดูจากการขับก็รู้แล้วครับว่าเรามาดีหรือมาร้าย อะไรอ่ะ โอเคครับ get อะไร tickets from the ambulance นะฮะโอเค ทำอะไรวะกับรถ ambulance เนี่ย จึ๊บ ทำอะไรวะเปลี่ยนชุดเหรอ โอ้โห เยสนี่มันนี่มันหมอแบ็คแจ็คนี่ว่ะ <laughs> หมอแบ็คแจ็คเยลล่อยไปแล้วครับแตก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 เฮ้ยพระพระ ไปไหว้พระสักหน่อยครับเป็นสิริมงคลครับต่อการผ่าตัด อืมไหว้พระ ตึง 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 ไหว้พระเป็นสิริมงคลครับ เป็นขวัญกำลังใจให้การผ่าตัดครั้งนี้บรรลุผลครับ โอเค เราได้กำลังใจมาครับ ไปกันต่อครับ ชุบนี้ครับ เป็นหมอต้องทำแบบนี้ครับ เพื่อความเท่ โอ้ย โอ้ โอ้ย เอา เอา ร้องลำเหี้ย นี่ภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วครับ ฟิงฟิง อัปเกรด นานไงฮะ ว่าแล้วเชียว อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ หล่อหล่อ โอเคครับ อืม ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เข้าเทิง โอเค
Wait, stay on that wire.
คอเทง คอเท ง
Doing an emergency kidney transplant at any minute.
He already got the call. But wait, they think that's a dolt. It's Calvin. Your friend, Calvin.
That's the woman.
They're saying he's in Central. They're already after him. But wait, you can't let me see him. The only way you know he's in trouble is if you're a cop.
โอเคครับ Get the car อะไร คาวินนะฮะ เหมือนเป็นงานอะไรสักอย่างไม่รู้อะ โอ้โห มีเวลาจำกัดอีก พ่อมึง ไปเลยครับ แลมโบกินี่อย่าไปสนใจครับ เราสนใจในหน้าที่ของเราครับ มอ <coughs> อย่างคมครับคำนี้ อุ้ย ไปเร็ว เอ้ย มอไซค์ชนมากเลย เอ้ย เอ้ย อุ้ย เฉียวมอไซค์ครับ กวาด กวาดฟุตบาท อืม กวาดฟุตบาท <laughs> นี่ <laughs> ชนแม่งเลย <laughs> ไปแล้วครับ อืม โอ้ย อืม ขับไปครับ อ้าว อะไรอ่ะ โอ้โห มีเป็นแก๊งอันธพาลเลยนี่หว่า เดินไปไหนของมึงอ่ะ <laughs> เดิน slow motion รออะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย <laughs> บ้าไปแล้ว Hijack the car ครับ โอเค ปล้น ปล้นรถคันนั้นฮะ คันที่เป็นเป้าหมายสีแดงๆ อ้าว ใครมานอนตายตรงนั้นวะ <laughs> อ๋อ อืม นี่เสียงเร่งรถก็กินขาดแล้วครับ เลี้ยวไหนครับ หรือว่าขับตรง โอ้โอ้ เจ๊งแล้วครับ เจ๊งแล้ว ระยะยังไม่ถึงกระโดดครับ โอเค ขับตามตูดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็มีโอกาสเอง โอ้ย อืม ขับตามไปให้ทันครับ อือหือ มันจะเลี้ยวไปไหนของมึงวะ ไอสัตว์เอ้ย กวนตีน ยืนกวนตีนงี้ ต้องโดนชนสักหน่อย แหมเลี้ยวครับ อืม ชนแม่งกวนตีนไอสัตว์ Mission fail <laughs> แม่งขับกวนตีน ชนแม่งซะเลย โอ้รถเราดีกว่าเมื่อกี้อีก อืม อะไรวะ ขับตามคัน คันเดิมไปครับ อืม ขับ ขับไปเรื่อยครับ แล้วก็จะเจอคำตอบ แหมขับแล้ว นาน เฮ้ย ระยะเผาขน โห ไกลไป ไกลเกินกระโดด นะฮะ อืม อย่าเลี้ยวนะไอ้แซ่บ เอ้ยโย กระโดดไปเรียบร้อยครับ อืม เสร็จกู เรียบร้อย อืม อ้าว กวาดฟุตบาท อืม กวาดฟุตบาท <laughs> กวาดฟุตบาท ไปครับ อืม อืม โอเค กลับเข้ามาแล้วครับ คอเดเทิง คอเทิง เทิงเทิง เถิดเทิง
Okay, I got him.
โอเค
Over and Doctor Sam.
จับ จับไม่ได้ครับตัวการ
I've destroyed a lot of medicine.
โอ้โห นั่งหลับสบายใจเฉิบเลยฮะ
Reputation makes.
Wait.
I'm leaving this guy in the car to stretch out
อะไร
Street and Center. Make sure you send someone over to help me out extra.
อ๋อ โอเคครับ
Doctor said it best. He said
อืม
white transplants
โอเค
past two years alone. The guy keeps
Mission complete
ten to twenty maximum security.
อืม
Consider that all his victims were triads. I wonder how long they'll actually Serve. He's a huge captain. When Alfred say a lot better knowing he's not out there, as he would back in friend.
อืม
But I think it's fair to call it justice.
แฮกกล่อง แฮกกล่อง อืม เฮ้ย โถเลขแปด เฮ้ย อีกแหละ เลขเก้านี่หว่า อืม เรียบร้อย เยี่ยม โอ้โห Mission complete โอ้โห ปลดล็อก ปลดล็อกชุดครับ Doctor Code โอเค เยี่ยมมาก โอเคฮะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ชอบหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกับเรานะฮะ ผ่านทาง Facebook ของเราได้นะฮะ ที่ facebook dot com slash m c g mini cast game นะฮะ ก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้ หรืออยากจะมีคอมมงคอมเมนต์อะไรก็มากดไลค์กันได้นะฮะ ทาง YouTube ของเรานะฮะ พิมพ์ว่า MCG mini cast game ก็เจอแล้วนะ ง่ายๆครับ ไม่ ไม่ยุ่งยากอะไรครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย เจอกัน อาเจ๊ มัวแต่เต้นแล้ว อืม เจอตีน อืม ไป ไป ไป